บอกมันต่างกันไง อย่างตัวเองเคยเจอปัญหาไอ้การเงินอะไปบอกกองคลังบอกว่า ให้สรุปรายงานทางการเงินอย่างน้อยปีละสองครั้งเสนอสภานะกองคลังบอกไง ท่านรองทำไม่ได้หรอก ชาตินี้ก็ไม่ได้ชาติหน้าก็ไม่ได้ เงินตั้งพันล้านใครจะสรุปได้หกเดือนไม่มีทาง มันไม่ได้ต้องตกตกนะตกก็ช่วยไม่ได้เพราะมันไม่ได้ อ่ะเราทำใจแล้วตก สภามหาวิทยาลัยประกาศว่าต้องรายงานทางการเงินให้กับสภาทุกเดือน บันไหม ก็เลยแซวเขาบอกเดี๋ยวแกบอกแกไม่ได้ไง มันอยู่ที่คนบอกคือใคร อาจารย์นึกออกไหม เราบอกเขาไม่ทำได้แต่สภามหาลัยบอกไม่ทำได้สภามหาลัยไม่ได้บอกกองคลังบอกอธิการบดีอธิการบดี say yes แล้วกองคลังไม่ส่งได้ไหม เสียใจแกตายอย่างเดียวอะ แกอยากเปลี่ยนงานแกเชิญเลย ใช่ไหมมันอยู่ที่ใครบอกอะ ฉันถ้าในคณะถ้าเราบอกไม่ได้ไม่ต้องเป็นคณบดีหรอก จริงๆถ้าบอกอ๋อทำอะไรไม่ได้เลยแค่มานั่งเฉยๆอย่านั่ง ถ้านั่งแล้วเฉยๆอย่านั่งถ้าไม่ acting แล้วอยากแค่บวชนาคโกนจุก งานพวกนี้ถ้าไม่ทำอาจารย์นึกออกไหมมันต้องอาศัยสิ่งที่มาช่วยกันของตัวเองนะอาจารย์เชื่อไหม ใครจะว่าอย่างไรก็ตามแต่งานวิจัยเจ็ดชิ้นเราได้ครบแล้วทันเวลาแล้วก็ตีพิมพ์ด้วย แล้วตีพิมพ์ทำไงทราบไหมอาจารย์เราก็เห็นเด็กคนไหนปั๊บกลุ่มงานวิจัยตามตลอดนะงานวิจัยเพราะเรารู้เป็นเป็นจุดด้อยของเรา แล้วก็ตามพอตามงานวิจัยเรื่องไหนที่เขาทำเชิงลึกแล้วดี เราทำท่าเห็นเขาจะดีละ ไปบอกน้องที่มหาลัยอื่นเกษตรศาสตร์บอกนี่ มาช่วยดูงานวิจัยของพี่หน่อยสิอาจารย์เขาทำใช้ได้นะแต่อยากเขาทำเชิงลึกแล้วอยากตีพิมพ์ในฐาน ที ซี ไอ หนูมาช่วยพี่ดูงานวิจัยของอาจารย์คนไหนไหม ได้ค่ะน้องที่อยู่น้องๆที่รู้จักกันอยู่มหาเกษตรบอกได้ค่ะ หนูดูให้โอเคแล้วหนูก็ให้งานวิจัยชิ้นไปตีพิมพ์หนังสือหนูด้วย จบไหม ในเจ็ดเรื่องสี่เรื่องตีพิมพ์ในฐาน ที ซี ไอ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกของคณะที่ทำ ที่ไปตีพิมพ์ในฐานเพราะปกติก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหาฐานก็ไม่ได้หาอะไรก็ไม่ได้แต่มันอยู่ที่เราใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่ไปจัดการไงอาจารย์ แลบไม่มีก็ ประสาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนรู้จักบอกพี่ขอใช้ห้องแลบหน่อยได้ไหมจะคิดตังค่าเช่าก็บอกมาคิดเท่าไหร่ แล้วก็จ่ายค่าเช่าถ้าเขาคิดแต่ส่วนมากไม่ค่อยคิดหรอกอาจารย์มาเลยเพราะพึ่งพากันอยู่เขาก็พึ่งพา คิว เอ เรา ก็ช่วยกันไปช่วยกันมาใครจะมานั่งคิดตังค์กันอยู่ได้จริงไหม เนี่ยเราก็ทำให้งานของเรามันเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นมา แต่คนออกแรงคือคณบดีเบอร์หนึ่งเบอร์สองต้องออกแรง ถ้าอาจารย์ไม่ออกแรงอาจารย์อย่าหวังจะได้ แต่ตอนนั้นเต็มเป็นอธิรองอธิการบดีเช้าก็เป็นทำงานรองอธิการบดีบ่ายก็มาเป็นคณบดีเป็นคณบดีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเป็นโอ้อุตลุดเลย ทุกอย่างเพราะตอนใกล้ๆเกษียณเขาก็ใช้งานเยอะ ทำทุกอย่างแต่ขณะเดียวกันก็โอเคอาจารย์เชิญค่ะ
ครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยพอที่จะเข้าใจภาพที่อาจารย์นำเสนอครับแต่ติดเรื่องของงานสร้างสรรค์ในส่วนมหาจุฬาเนี่ย
อาจารย์สบายใจไม่ต้องทำงานสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์ก็ไม่ได้เผื่อมหาจุฬา อาจารย์ทำงานสร้างสรรค์อะไรคะ
ขอแนะนำนิดนึงขอขอขอ
งานสร้างสรรค์ศิลปะ
ถามนิดนึงครับอาจารย์ ถามนิดนึงครับอาจารย์
อาจารย์มีศิลปะไหม
ขอถามนิดนึงครับอาจารย์
ถามว่าอะไร
อย่างเช่นของมอสารคามเนี่ยเขาเอาหญ้ารีแพร์เนี่ยไปผลิตเป็นสบู่เงี้ยครับ
ทำอะไรคะ อาจารย์ขาอาจารย์ผลิตหญ้าเหรอ
ก็ไม่ครับ <laughs> กำลังจะถามว่าอาจารย์พลเผ่าเนี่ยท่านเก่งในเรื่องของสมุนไพรอย่างเงี้ย
โอเค
ถ้าท่านจะไปผลิตเป็นหญ้ารีแพร์แล้วก็เป็นแคปซูลเนี่ยฮะพอที่จะเป็นงานสร้างสรรค์ของของมหาจุฬาได้ไหม
เสียใจนั่นงานวิจัย
เป็นวิจัยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับ
งานสร้างสรรค์เช่นงานศิลปะวาดรูปเอารูปไปนำเสนอต่างประเทศ เรื่องของออกแบบชนะเลิศ เรื่องของท่ารำ อันนั้นของอาจารย์ผลิตสบู่นี่ มันคืองานวิจัยนะคะ มันคือ product development นะคะไม่ใช่ศิลปะไม่ใช่เชิงอาร์ตนะคะ งานสร้างสรรค์คือเชิงดูแล้วมหาจุฬาไม่มีงานสร้างสรรค์สักหลักสูตร สบายใจได้ ไม่มีมีแต่งานวิจัยนั่นแหละอาจารย์จะสร้างสรรค์อะไร นั่นแหละงานเขาเรียกงานวิจัยไม่ใช่งานสร้างสรรค์อาจารย์ทำเป็นงานวิจัยแต่งานแต่จริงๆอยากให้อาจารย์ทำวิจัยในสาขาที่อาจารย์สอนมากกว่านะ หลักสูตรที่อาจารย์นะแล้วอาจารย์จะเป็นด็อกเตอร์ทางอะไรล่ะคะ ถ้าเอาไปขอทีซีทีซีอะไรทาง แพทย์แผนไทย เดี๋ยวอีกสักพักมหาจุฬาไปเปิดแพทย์แผนไทยอีกเวรกรรม แต่เองประกาศเมื่อไหร่มหาจุฬาเปิดบริหารธุรกิจจะไม่เข้ามหาจุฬาเลย บอกอาจารย์จริงๆเพราะรับไม่ได้ ถ้าคิดเชิง business รับรับไม่ได้อาจารย์เข้าใจใช่ไหม บอกแล้วต้องบอกทุกคนเลยว่าถ้าเมื่อไหร่มหาจุฬาเปิดบริหารธุรกิจอาจารย์ปณีก็ bye bye เพราะที่มาช่วยอาจารย์เพราะว่ามีความรู้สึกอาจารย์เป็นหน่วยงานที่ทางด้านพุทธศาสนาจริงๆแต่ถ้ามาจัดหลักสูตรบริหารธุรกิจเปิดแข่งกับ บริหารธุรกิจมหาอื่นสอนให้ค้ากำไรมันไม่น่าจะเป็นมหาจุฬาได้ ฉะนั้นเรื่องของอาจารย์มาทำปลูกย่องปลูกหญ้าถามว่าหลักสูตรไหน สอนปลูกหญ้าบ้างไม่รู้อาจารย์จะเก่งแต่มันไม่ไม่ตอบโจทย์นะ ไม่ตอบโจทย์องค์ความรู้ของอาจารย์นะ เข้าใจใช่ไหมอาจารย์อยู่เกษตรศาสตร์อยู่โอเค ใช่ป่ะฮะ แต่อาจารย์จะเป็นด็อกเตอร์ทางไหนนะคะ ทางหญ้าแพรก อ๋อมันรวมๆกันได้ตอนไหว้ครูต้องใช้หญ้าแพรกกระดอกมะเขือ หรือไงไม่ทราบไม่แน่ใจ นะคะ เวลาอาจารย์ทำให้ตรงโอเคค่ะข้อหนึ่งโอเคนะนึกภาพออกว่าต้องทำไงแต่ขณะเดียวกันต้องช่วยกันออกแรงอย่ารอส่วนกลางอย่างเดียวส่วนกลางเขาดูไม่ถึงหรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงเขามอนิเตอร์หน่วยงานไม่ได้แต่หน่วยงานมอนิเตอร์ตัวเองได้ อันที่สองสนับสนุนพันธกิจด้านงานวิจัยหรืองานสร้างข้อนี้วิทยาลัยต้องวิทยาเขตต้องทำเองหมด เพราะส่วนกลางเอื้อมไม่ถึง จริงไหมเช่นห้องแลบ ห้องปฏิบัติการอาจารย์ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่อาจารย์ใส่ เอ็ม โอ ยู กับที่อื่น โคราชก็ใส่ เอ็ม โอ ยู กับสุรนารีหรือราชมงคลหรือราชภัฏก็ได้ในการขอใช้ห้องปฏิบัติการบางอัน แต่จริงๆสายสังคมไม่ค่อยมีปัญหาห้องปฏิบัติการมันน้อยแต่อาจจะใส่มือเรื่องของการไปใช้เอกสารตำราหรืออะไรในพื้นที่ อาจารย์น่าจะไปขอใช้ได้ นะตรงนั้นน่ะ ไปขอใช้เขาเราไม่จำเป็นต้องทำสร้างเองหรอกบางอย่างซึ่งคอสมันสูงถ้าเด็กปริญญาโทเราไม่เยอะและไม่คุ้ม นะ เรื่องของแหล่งค้นคว้าต่างๆเหล่านี้นะคะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ กิจกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็เรื่องของถ้าเป็นปริญญาโทหรือเอกอาจจะก็อาจจะมีการจัดประชุมเชิงวิชาการหรือมีอาคันตุกะรับเชิญมาบรรยายแต่ที่อื่นทำอาจารย์อาจจะขอเด็กอาจจะไปสมทบ เรื่องวิทยาบริการฝากอาจารย์นิดนึงว่าถ้าอยู่โคราช อาจารย์น่าจะโอกาสไปเยี่ยมราชมงคลอีสาน เพราะเขาเป็น Learning Library ที่เขารับรางวัลระดับชาตินะ วิทยาบริการเขาทำได้ดีมาก ชั้นล่างเขาจะปล่อยโล่งแล้วเขาจะปล่อย Wi-Fi มีโต๊ะเต็มไปหมดเลยให้เด็กเข้ามายกโน้ตบุ๊กตัวเองมา นั่งทำงานใต้ถุนตึก แต่เขาจะปล่อย Wi-Fi ที่แรงมาก แล้วในห้องสมุดเขาจะมีการนะ จัดกิจกรรมให้เด็กเข้ามาใช้บริการในตรงนี้อาจารย์ลองไปดูสิคะก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้หรืออาจจะไป sign contract เขาเปิดให้คนนอกใช้อยู่เหมือนกันให้เด็กปริญญาโทเราไปใช้อะไรได้บ้างอาจารย์ก็ทำตรงนี้เป็นหน้าที่ที่เราพอจะช่วยเด็กเราได้นะคะอันนี้ โคราชเองก็สัมพันธภาพใกล้ชิดกับราชมงคลไม่ใช่เหรอ อีสานที่โคราชมีน้องคนหนึ่งที่เขาบอกว่า ใครอยู่ที่นั่นน่ะ ด็อกเตอร์อะไรที่อยู่คณะบริหารธุรกิจอ่ะ นะเขายังเคยถามว่าอาจารย์จะไปประเมินโคราชไม่ได้บอกไม่ไปหรอกแต่ที่นั่นไปประเมินเขาทุกปีเหมือนกันนะคะอันนี้อาจารย์ลอง sign contract มีหลายที่อ่ะแต่สุรนารีกับเราอาจจะใช้ประโยชน์น้อยเนาะเพราะสุรนารีเขาเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีห้องแลบชีวะเราคงไม่ได้ไปใช้หรอก ยกเว้นหญ้าแพรกอีกเรื่องหนึ่ง นะคะแต่อื่นคงไม่ได้ไปใช้เขาหรอกก็คงอาจจะเป็นห้องอื่น จัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นทุนวิจัยหรืองานสร้างสรรค์ นอกจากมหาวิทยาลัยจัดแล้ว วิทยาเขตจัดให้ได้ไหม บางอย่าง ได้ใช่ไหมแล้ววิทยาเขตบางแห่งมีกระตังนะจะบอกให้เพราะวันนี้ท่านอธิการบดีเคยประกาศว่าไม่เคยเอาเงินรายได้จากวิทยาเขตเข้าที่มหาจุฬาส่วนกลางเลย ท่านให้ใช้เอง แต่อาจารย์ก็สามารถเอาเงินนั้นมาจัดสรรได้หรืออาจจะเงินบริจาคบางส่วน เพราะถ้าวิทยาเขตบางแห่งอยู่กับวัดที่เข้มแข็ง เช่นวันนั้นไปประเมินวิทยาบริการของคณะสังคมก็บอกว่าที่อะไรนะที่วัดไร่ขิงก็ให้เงินมา เดือนละเอ่อเทอมละกี่ล้านหรือเดือนละกี่ล้านไม่รู้สำหรับทำงานของมหาจุฬาที่ตรงนั้นที่คณะอะไรก็จะมีซึ่งเราสามารถจะกันเงินได้เป็นทุนวิจัยบางอย่างเพราะเราต้องการให้งานวิจัยเพิ่มขึ้น หรือมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้อาจารย์ไปประชุมวิชาการระดับชาตินานาชาติเช่นบางทีมหาลัยบางแห่งที่อาจจะจำกัดหรือเปล่าไม่รู้ที่มหาลัยกำหนดว่าเงินที่อาจารย์จะไปประชุมวิชาการระดับนานาชาติจะได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ สามหมื่น บาทบางประเทศไปไม่รอด คณะก็มีการจัดหาเงินคณะเพิ่มเติมให้ บางคณะเงินเพิ่มเติมไม่มีก็ไปขอบริจาคขอสปอนเซอร์จากหน่วยงานอื่นคณบดีไปขอเพื่อจะให้อาจารย์ได้มีโอกาสไปนำเสนองานวิจัยตรงนี้นะคะของเรามีการช่วยเหลือไหมมีการพัฒนาสมรรถนะอาจารย์และนักวิจัยมีการสร้างขวัญและกำลังใจตลอดจนยกย่องอาจารย์นักวิจัยที่มีผลงานวิจัยหรือการสร้างสรรค์ดีเด่นอาจารย์มีไหมการยกย่องอาจารย์ที่ทำวิจัย ที่จริงการยกย่องนี่มันไม่ยากนะระดับวิทยาเขตก็ทำได้ของเราเองทำไมทำไม่ได้อาจารย์ท่านใดที่ไปประกวดงานวิจัยได้ชนะเลิศกลับมาเช่นได้เหรียญทองอะไรมาอาจารย์ก็มายกย่องกันเองไม่ต้องรอมหาวิทยาลัยก็ได้ มีการทำวุฒิบัตรของมหาวิทยาลัยให้ได้ไหม ของหน่วยงานไม่มหาวิทยาลัยของหน่วยงานให้ เวลาประชุมอาจารย์ก็มอบท่านรองอธิการบดีก็มอบให้กับการประชุมอาจารย์ ก็ดีใจแย่ละจริงป่ะฮะก็เนี่ยก็มีการมอบวุฒิบัตรให้ ทำไว้เนี่ยรูปอาจารย์ติดตอนเดินเข้ามาดูตึกปั๊บจะรู้เลยนี่นักวิจัยดีเด่นของ วิทยาเขตนี้ วุฒิบัตรที่ให้ใบหนึ่งไม่ถึงห้าบาทฟรีด้วยเช็คทองทุกอย่างในมหาวิทยาลัยทำ อย่างเก่งก็ออกแรงเซ็นชื่อนั่นเองอะ ถ้าเสียดายก็ต้องซื้อไอ้นั่นกรอบรูป ให้กระดาษม้วนๆเอาก็ได้ริบบิ้นก็เก็บเอาแถวนั้น ไม่เห็นต้องใช้เงินสักบาทเลย แต่ให้มอบถ่ายรูปหน่อย เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติทำไว้เนี่ยก็ติดไว้หน้าตึกอยู่วิทยาบริการอยู่ที่ไหนเพื่อจะรู้ว่าโอเคใครไปใครมาก็เห็นมันเป็นความชื่นชม จริงไหม โอ้เอาชยันโตเลยเหรอคะ อืมเอาเชิญเลยค่ะจะยังไงก็แล้วแต่อาจารย์แต่อย่างเช่นมหาวิทยาลัยเขาก็ทำนะ แต่ของเราถ้าระดับของเราเองถ้าของเรามีเราทำกันเองเนี่ย เห็นไหมนักชกนักบอลน่ะ นักบอลมันก็ชนะกันมันไม่ใช่คณะคนเดียวแต่มันเยอะไอเด็กจังหวัดไหนพอกลับไปจังหวัด เขาก็ไปยกย่องมันอ่ะ ก็มีการจัดโอ้โห คนเดียวมันไปมันก็นั่งรถแห่รอบเมืองอะไรแต่เขาเป็นความสุขของคนหน้าตาของพ่อแม่ความสุขของชื่นชมของคนในหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นเหมือนชนะทั้งหมู่บ้านเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคือความชื่นชม อาจารย์เห็นไหมอย่างมหาวิทยาลัยเขาทำเช่นมอ มอเขาจะมีนักวิจัยที่รางวัลนักวิจัยดีเด่นระดับชาติ เขาก็เอารูปอาจารย์ขึ้นบอกมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีความชื่นชมยินดีที่อาจารย์จุดๆท่านนี้ได้รับรางวัลนักวิจัยแห่งชาติเป็นสิ่งที่มอมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเขาติดตั้งแต่สนามบินตลาดกิมหยงตรงโรบินสันตรง ร้านโต้รุ่งตรงไหนติดเต็มไปหมดเลยอะ รูปใหญ่แล้วก็ยักษ์เนี่ย ติดเต็มจังหวัดไปเลยนะสงขลาทั้งสงขลาทั้งหาดใหญ่ เจออาจารย์ท่านก็คุยกันอาจารย์ก็บอกอาจารย์อาจารย์แม่คุยกัน หนูนะอายอายบอกทำไมล่ะรูปหนูนะติดทั้งจังหวัดเลยอะ รูปเขาติดทั้งจังหวัดติดทั้งอำเภอหาดใหญ่ติดหมดเลย แล้วไง บ้านหนูนะอาจารย์ทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานั่งรถตู้ตะเวนไปถ่ายรูปตามรูปเขา อาจารย์นึกภาพไหมพ่อแม่พี่น้องไปยืนถ่ายรูปกับรูปแก ทุกที่ที่รูปแกติด ให้รู้ว่าตอนนี้ติดรูปนี้ติดตลาดกิมหยงรูปนี้ติดที่ข้างสนามบินรูปนี้ติดที่หน้าโรบินสันไปถ่ายรูปหมดเลยยกทั้งครอบครัวนั่งรถตู้ไป แต่มันคือภาพท่ามกลางการพูดคือความภูมิใจ พ่อแม่พี่น้องก็ภูมิใจมากโอ้โหลูกสาวตัวเองอะ ระดับนั้นจริงป่ะคนยกย่องทั้งจังหวัด จังหวัดจัดงานให้มหาลัยจัดงานให้มหาลัยจัดงานเชิดชูเชิญผู้ว่ามาโอ้โหเชิญพ่อแม่มานี่คือความสุขที่สุดในชีวิตของคนเป็นพ่อแม่เลยนะ แต่เขามีความสุขเห็นว่าเขาทำอะไรแล้วมีมหาวิทยาลัยเห็นคนเห็นคณะเห็น แล้วก็มีทำไวนิลติดในวิทยาบริการติดที่ไหนในมหาวิทยาลัย ที่มหาวิทยาลัยก็ทำอย่างเช่นอาจารย์ที่รับรางวัลสิ้นปีใกล้ๆสิ้นปีทั้งหมดปั๊บเขาก็เชิญอาจารย์มาจัดนิทรรศการ จัดนิทรรศการก็มี ทำทำบททำอะไรทำโปสเตอร์ทำอะไรให้อาจารย์เสร็จแล้วเชิญอาจารย์มายืน แล้วพอเชิญอาจารย์มายืนก็มาตอนเช้าแล้วก็วันนั้นเป็นวันประชุมสภา เขาก็เชิญกรรมการสภาผู้ทรงคุณมาเร็ว เช่นมาสิบโมง มาก็มาเยี่ยมชมงานวิจัยของอาจารย์แต่ละคนอาจารย์นึกว่านายกสภาต่างๆชมอาจารย์อาจารย์นักวิจัยก็จะรอชี้แจง ก็จะเยี่ยมพอเยี่ยมเสร็จแล้วเที่ยงก็ทานข้าวกับกรรมการสภามหาวิทยาลัยเชิญทานข้าวร่วม พอเสร็จตอนเข้าไปในที่ประชุมสภาปั๊บก่อนอื่น ท่าน นายกสภามอบวุฒิบัตรชื่นชมกล่าวชื่นชมในที่ประชุม อาจารย์นักวิจัยเขาเป็นไง มีความสุขขนาดไหน นึกออกไหมแล้วพอหลังจากนั้นแล้วพอนายกสภาห้องกรรมการสภาห้องประชุมแล้วทุกคณะให้เอานักศึกษาและอาจารย์มาดูงานของอาจารย์เหล่านี้ อาจารย์ก็ยังอยู่ข้างนอกเพราะอาจารย์ไม่ได้เข้าประชุมด้วย อาจารย์ก็มาชี้แจงว่างานอาจารย์ยังคุยให้เด็กฟังคุยให้อาจารย์ทุกคณะที่มาดูอาจารย์แต่ละคณะก็แอสไซน์งานให้เด็กมาถาม ก็จนสามสี่โมงเย็นนี่อาจารย์เหล่าถึงได้กลับเด็กก็มาซักถามมาทำ paper ส่งครู แล้วรูปทั้งหมดก็ไปไว้ในวิทยาบริการอีกหนึ่งเทอม ให้คนมาดูติดตั้งแต่ทางเข้าไปเรื่อยๆอาจารย์ว่าเขาภูมิใจไหมมีความสุขไหม ใช่ป่ะฮะนี่คือสิ่งที่การยกย่องชื่นชม อาจารย์จะทำยังไงอาจารย์อย่าปล่อยดิ้งเฉยโดยไม่ทำอะไรนะ คนหนึ่งนะก่อนจะได้ไม่ใช่อยู่ดีลอยมาง่ายๆนะก่อนจะได้ด้วยความอุตสาหวิริยะของเขานะ แต่ถ้าเขาทำแล้วมีคนชื่นชมดีๆคนเบอร์สองเบอร์สามจะตามมา แต่ทำเสร็จบอกทำงานให้มหาเกือบตายให้คนอื่นยกย่องมหาลัยไม่เอ่ยปากแม้แต่คำเดียวต่อไปไม่ต้องทำให้กับที่นี่แล้วทำไปก็ไร้บอย เหนื่อยแทบตายกว่าจะได้มาไม่เห็นมีใครเอ่ยปากสักคำแถมด่าอีก เห็นไหมใครอยากทำให้ ฉันเป็นหน้าที่ของเรานะคะเรื่องเหล่านี้ถามว่ามีบ้างไหมหรือว่าไม่มีเลย ถ้าไม่มีอาจารย์ก็ตกไปนะคะข้อนี้วิทยาเขตก็ตกไปเพราะคะแนนอยู่ที่วิทยาเขตตรงนี้ อาจารย์ไม่อยากได้ข้อไหนอาจารย์ก็ต้องทำเรื่องนั้น เกณฑ์ตรงนี้ถ้าอาจารย์อยากได้เรื่องไหนก็ทำไม่ทำได้ไหมไม่ทำได้แต่ไม่มีคะแนนให้ ข้อนั้นไม่ได้คะแนน ถามว่าทำยากไหม ไม่ได้ยากอะไรเลยจริงป่ะฮะก็ง่ายง่ายแต่ให้รู้ว่าจะทำหรือเปล่าเธอเอง ต่อไปนะมีระบบกลไกเพื่อช่วยคุ้มครองสิทธิของงานวิจัยหรืองานสร้างสรรค์ที่นำไปใช้ประโยชน์และดำเนินการตามระบบที่กำหนดมีไหม มีการกำหนดไหมว่าถ้างานของอาจารย์เนี่ยสามารถจะทำเชิงพาณิชย์ได้แบ่งกันยังไงทรัพย์สินทางปัญญา นักวิจัยได้เท่าไหร่คณะได้เท่าไหร่มหาวิทยาลัยได้เท่าไหร่ ตรงนี้นะคะก็แล้วแต่ แต่อย่าไปคิดเอาของเขาเยอะๆนะคะงานเขายังไม่ได้ชนะสักอันเลย ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์สักอันเลย ที่มหาลัยบอกเลยว่าให้เขาไปเยอะๆเถอะมหาลัยไม่เอาเยอะหรอก มหาลัยได้ชื่อเสียงก็ดีแล้ว มหาลัยอาจจะเอาสักห้าเปอร์เซ็นต์คณะอย่าเอาเท่าไหร่คณะไปตกลงกับนักวิจัยเอง แต่ถ้ามหาลัยไปเอาของเขาเยอะๆเขาก็อยากไม่อยากทำ ก็ไปทำอะไรที่เขาไม่อยากทำสุดท้ายก็ไปทำแบบ หลบกฎหมายอาจารย์นึกออกไหม ไปแอบเซ็นสัญญากันเอง แล้วการเซ็นสัญญากันเองไม่ผ่านมหาลัยนับไม่ได้นะคะ อาจารย์พึงเข้าใจว่างานวิจัยที่อาจารย์ไปเซ็นสัญญารับงานจากสารประกอบเองโดยไม่ผ่านมหาลัยนับไม่ได้นะคะทำงานเถื่อนนะคะ ในสุดท้ายเอามานับที่นี่เขาไม่ให้นับนะคะเพราะมันมีสัญญา ที่ลงนามโดย ท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตหรือท่านอธิการบดี เขาไม่นับให้นะคะอยากเถื่อนก็จงเถื่อนต่อไปแล้วกัน นึกภาพออกไหม จะได้ไม่ต้องทำไอ้ที่เถื่อนๆมาก ทำไอ้ที่มันได้เรื่องได้ราวหน่อย ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็บอกเลยนะว่ามหาลัยก็อย่าไปคิดเปอร์เซ็นต์เขาเยอะแต่รู้สึกที่นี่ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ของตัวเองสายวิทยาศาสตร์จะคิดเยอะเพราะมีห้องแลบ เวลาห้องแลบเสียมันต้องใช้เงินเยอะซ่อมแต่ก็เลยตอนหลังบอกคิดเป็นค่านั้นได้ไหมค่าเช่าค่าบริการ แล้วเราบอกว่าสายสังคมไม่ใช่แต่หัวไอ้เรืองกับกระดาษเนี่ย คิดเขาสักห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอ ก็บอกว่าอาจารย์ก็ยังไม่อยากจ่ายนะโอ้ยังเอาเงินก็อย่าบอกเธอน่ะ ให้เงินไปเหอะห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับมหาลัยเพราะว่าค่าอธิการบดีเป็นจำเลยที่หนึ่ง เวลาเธอทำวิจัยไม่เสร็จเขาฟ้องอธิการบดีนะไม่ได้ฟ้องเธอนะ อธิการบดีเป็นจำเลยที่หนึ่งรองอธิการคณบดีเป็นจำเลยที่สองเธอแค่จำเลยที่สามเอง เห็นไหม เธอแค่จำเลยที่สามเองเพราะคนโดนฟ้องมาก่อนเธอแล้วอะจริงไหมเช่นอธิการบดีมหาวิทยาลัยไม่โดนฟ้องไม่ขึ้นศาลเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะมันจะโดนทุกเรื่องเลยเช่นงานวิจัยถ้าทำไม่โอเคปั๊บไม่เสร็จก็มีฟ้อง พอฟ้องมาใครรับอธิการบดีรับนะคะเพราะเซ็นสัญญาอธิการบดีเป็นคนเซ็น ก็เลยแซวว่าคือไปห้าเปอร์เซ็นต์กับค่าท่านต้องเข้าคุกแทนเธอแซวอย่างนี้นะ มันก็น่าจะคุ้มนะแต่จริงๆคือชื่อชื่อเสียงมหาวิทยาลัยอะ ถ้าว่าเราทำไม่ดีมหาลัยเสียชื่อมหาเขาบอกว่า มหาจุฬาไปทำไม่ได้บอกอาจารย์ไปทำนะ อาจารย์ท่านนี้ไปทำไม่ได้บอกนะมหาจุฬาไปทำโปรเจกต์ให้กับที่นี่แล้วทำไม่เสร็จ เขาเลยฟ้องเอา เขาไม่ได้บอกอาจารย์ทำบอกมหาจุฬาทำนะ ชื่อมหาจุฬามีปัญหาเลยนะเข้าใจใช่ไหมใช่มันก็ต้องมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมานะต่อไปจากเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเงินสนับสนุนงานวิจัยไม่น่ามีปัญหาเนาะ บวกบวกบวกกันเข้าไปมีน้อยก็บวกน้อยตัวหารเยอะก็ช่วยไม่ได้ ตัวนี้ก็ของอาจารย์ของเราเป็นนะมนุษยศาสตร์ สองหมื่นห้าพัน กลุ่มคอสอง สองหมื่นห้าพัน นะคะ ทีนี้ตอบถ้าว่า เป็นกลุ่มงอถ้าอาจารย์เป็นกลุ่มงอหนึ่งแสนบาทนะ ต่อคนนะอันนี้สองหมื่นห้าพันเองนะ ลองดูนะ ที่ต่อไปก็เป็นเรื่องผลงานทางวิชาการของอาจารย์ประจำนักวิจัย อันนี้ไม่น่ามีปัญหานับเหมือนเดิมกลุ่มคอสองก็คือร้อยละสามสิบ ถ้าของเราก็คือร้อยละยี่สิบ ถ้าเป็นทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ร้อยละยี่สิบ ดูจากเกณฑ์ทั้งหมดที่เราพูดถึงตรงนี้แหละอาจารย์ จุดสองจุดสี่จุดหกจุดแปดหนึ่ง วิธีการนับก็เหมือนกับของหลักสูตรทุกประการโอเคไหมคะ นะคะ ต่อไปองค์ประกอบที่สี่นะคะ คือเรื่องของบริการวิชาการแก่สังคม วันนี้พูดมากทำท่าจะไม่จบ สามจุดหนึ่ง การบริการวิชาการแก่สังคมตัวนี้มาจากแผนที่อาจารย์ถามเมื่อกี้เนี่ย การจัดทำแผนบริการวิชาการประจำปีสอดคล้องกับความต้องการของสังคมและกำหนดตัวบ่งชี้วัดความสำเร็จระดับแผนและโครงการบริการวิชาการแก่สังคมเสนอกรรมการประจำคณะเพื่อพิจารณาอนุมัติ เขาไม่เข้าสภามหาวิทยาลัยแล้วเอากรรมการประจำคณะเพื่อพิจารณาอนุมัติ ฉะนั้นอาจารย์เองก็ไม่ไปเสนอไกลอาจารย์ก็เสนอที่อาจารย์ประจำวิทยาเขต นะคะให้อนุมัตินั่นเองนะคะ อาจารย์ก็เสนอแค่ตรงนี้เท่านั้น นะคะ ที่ในกรณีของการจัดทำแผน เบื้องอาจารย์มีปัญหานิดนึงของอาจารย์ก็คือแผนของอาจารย์นั้นต้องมาจากอะไรคะ แผนกลยุทธ์ ที่ไม่รู้ว่าแผนกลยุทธ์ของอาจารย์ชัดไม่ชัดอย่างไรบ้าง ก็ห่วงที่นี่คือห่วงที่นี่ห่วงแผนกลยุทธ์ที่อาจจะไม่ค่อยชัดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่ค่อยชัดกัน นะ ฉะนั้นอันก็ต้องเสนอกรรมการให้อนุมัติอันที่สอง โครงการบริการวิชาการแก่สังคมตามแผน มีการจัดทำแผนการใช้ประโยชน์ จากการบริการวิชาการเพื่อเกิดผลต่อการพัฒนานิสิตชุมชนหรือสังคม แผนที่อาจารย์ทำขึ้นมาแผนโครงการบริการวิชาการที่ทำให้กับชุมชนของอาจารย์นั้นต้องวางแผนการใช้ประโยชน์ วางแผนว่ามีการใช้ประโยชน์จากบริการวิชาการต่อคนสามกลุ่มจริงๆเขาเขียนสองกลุ่มแต่เราได้สามกลุ่มกลุ่มแรกคือชุมชน แผนบริการวิชาการแก่สังคมอาจารย์ต้องทำให้ชุมชนที่อาจารย์ไปทำนั้นเข้มแข็ง ชุมชนเข้มแข็งอาจารย์จากอะไร อาจารย์ไปอบรมวิปัสสนากรรมฐานให้กับชุมชนสักชุมชนหนึ่ง ชุมชนอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น อบรมแล้วเขาเข้มแข็งอย่างไรบ้าง นึกออกไหมต้องวัดได้ เช่นจะทำให้คนในชุมชนนั้นทุกเย็นมานั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเกิดประโยชน์ที่ชุมชนเข้มแข็งอย่างไร หนึ่ง เมื่อชุมชนคือทั้งผู้ใหญ่และเด็กมีการมานั่งสมาธิมีการมานั่งคุยกันแก้ปัญหาของบ้านเมืองของ อำเภอเขาดียังไง หนึ่งเด็กถ้ามาทำสมาธิก็ได้เรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองห่างไกลสารเสพติด จริงป่ะ อันที่สองชุมชนก็มีความสามัคคีเพราะตกเย็นก็มานั่งที่ลานวัดแล้วมาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันมีความสามัคคี หาวิธีการรับใช้สังคมในเรื่องที่ดีๆอาจารย์ว่าชุมชนเข้มแข็งไหม ถ้าอาจารย์ไปทำให้เขาแล้วเขาดีไหมเขาก็ดีเห็นไหมชุมชนได้ประโยชน์ อันที่สองนักศึกษาต้องได้ประโยชน์ เพราะอาจารย์เป็นสารศึกษา เด็กได้ประโยชน์จากการบริการวิชาการแก่สังคมอย่างไรเมื่ออาจารย์ไปบริการวิชาการแก่สังคมเช่น <coughs> อาจารย์ไปอบรมการทำสมาธิให้กับชุมชนที่บ้านไผ่ แต่อาจารย์ไปอาจารย์เอานักศึกษาไปเป็นผู้ช่วยอาจารย์ผู้ช่วยวิทยากรด้วย แล้วเวลาอาจารย์เลือกนักศึกษาไปช่วยอาจารย์ต้องกำหนดว่าเด็กต้องไม่ซ้ำกันแต่ละโครงการเพื่อเด็กอาจารย์จะมีโอกาสไปเยอะๆอาจารย์น่าจะเลือกเด็กปีสุดท้าย ที่ไปเพราะเขามีองค์ความรู้บางส่วนที่เราสอนเข้าไปแล้วให้เด็กไปเป็นผู้ช่วยอาจารย์ เช่นอย่างอาจารย์ไปสอนสมมติอาจารย์ไปสอนให้เขาทำสมาธิ อาจารย์สอนสามวันอาจารย์ก็กลับมาเป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยเหมือนเดิมเพราะอาจารย์ไปอยู่ตลอดไม่ได้ใช่ปะคะ จบแล้วโครงการบริการวิชาการ แต่โครงการเหล่านั้นเราต้องการให้เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนทำอย่างไรอาจารย์กลับเขาก็เลิก จริงหรือเปล่า อาจารย์กลับมาเขาไม่ทำแล้วแต่ถ้าอาจารย์บอกกลับมาแล้วอาจารย์ให้นักศึกษาตามไปดูได้ไหม นักศึกษาตามไปดูหนึ่งอาทิตย์ไปครั้งหนึ่งไปดูสิเขาทำไหมไม่ทำก็พาเขาทำชวนเขาทำไปกระตุ้นให้เขาทำแล้วครั้งต่อไปครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามพอเด็กไปทุกเสาร์ที่เด็กไปเขาก็ทำ พอทำเสร็จต่อไปก็กลายเป็นกิจวัตรที่ต้องทำก็เกิดความเข้มแข็ง แล้วเด็กเราได้อะไร ถ้าเด็กที่เรียนหนังสืออยู่ได้มีโอกาสไปดูสังคมเขาจะเกิดอะไรหนึ่งเกิดจิตสาธารณะ ใจอยากช่วยชุมชน เพราะมาเห็นแล้วสภาพชุมชนจริงๆเป็นอะไรอันที่สองรู้จักเสียสละรู้จักเอาวิชาของเขามาพัฒนาชุมชนเห็นปัญหาชุมชน แล้วเขาคิดอยากจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาชุมชนแล้วมองชุมชนนั้นเป็นหน่วยงานที่เหมือนกับว่า เราอยู่ในพวกเดียวกันประเทศเดียวกันเราต้องมีหน้าที่ช่วยชุมชนตรงนั้นก็จะสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเด็กเราที่อยากจะกลับมาทำงานในท้องถิ่น กลับมาช่วยพัฒนาชุมชนในท้องถิ่นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กของเราเองมองเห็นภาพตรงนี้ นะคะอันนี้ก็คือนักศึกษาได้ อาจารย์ได้อะไร อาจารย์ที่เข้าไปสอนอบรมวิปัสสนาให้กับชุมชน อาจารย์จะได้เรียนรู้ว่าการสอนวิปัสสนาให้กับชุมชนกับนักศึกษาหรือกับนักเรียนไม่เหมือนกัน อาจารย์ต้องมีการประยุกต์หาวิธีการทำอย่างไรให้ชุมชนเกิดความรู้สึกที่ดีต่อสิ่งที่อาจารย์ไปใช้ประโยชน์ อาจจะต้องคิดหาวิธีการนำองค์ความรู้ที่อาจารย์ไปอบรมกับชุมชนและการพัฒนาชุมชนนั้นไปประยุกต์ใช้กับรายวิชาที่อาจารย์สอน นั่นจะเป็นการบูรณาการบริการวิชาการกับการเรียนการสอนเห็นไหม ได้ไหม ได้ทั้งสามกลุ่มไหม บริการวิชาการกระสุนนัดเดียวนกตั้งสามตัว ต้องทำไหม ไม่ทำได้ไหม ตอบได้ไหม ถ้าทำแล้วชุมชนไม่ได้ นักศึกษาไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ก็อย่าทำมันเลย อยู่เฉยๆ สบายกันเยอะเมื่อกี้ที่อาจารย์ถามว่าแล้วโครงการบริการวิชาการควรจะทำกี่โครงการ โครงการบริการวิชาการอาจารย์อย่าผลักภาระไปที่หลักสูตรเด็ดขาด เพราะให้เขาสอนหนังสือกับทำวิจัยสองเรื่องก็ลากเลือดแล้วหลักสูตรนั้น อย่าไปยุ่ง แต่คณะหรือวิทยาเขตต้องเป็นคนจัดทำโครงการบริการวิชาการแต่ต้องให้อาจารย์ในหลักสูตรมามีส่วนร่วมเพราะต้องเอาไปบูรณาการในหลักสูตร เขาประเมินบูรณาการในหลักสูตรไม่ใช่บูรณาการในคณะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญอาจารย์ต้องดูว่าหลักสูตรที่อาจารย์สอนมีกี่หลักสูตรอาจารย์ควรจะจัดโครงการอะไรให้มันตอบโจทย์ทุกหลักสูตรให้ได้ ถ้าโครงการหนึ่งไม่ได้อาจจะเป็นโครงการสองหรือสามโครงการได้ไหมแต่อย่าจัดมันเป็นร้อยแล้วกัน จัดให้มันตอบโจทย์จัดโครงการจัดน้อยๆและจัดดีๆอย่ามั่ว แล้วสิ่งสำคัญ เค พี ไอ ของอาจารย์ที่เขียนไว้ทำไมเขียนจำนวนโครงการล่ะเขาเลิกนับมาชาติแล้วอย่านับอีก ปีนี้ทำสิบปีหน้าทำสิบสองปีต่อไปทำสิบหกทำไอ้สิบหกดีกว่าสิบสองเหรอ ดีกว่าสิบเหรอ สิบหกอาจจะแย่กว่าก็ได้โครงการเยอะไม่แปลว่าดี จำไว้เลย ฉะนั้นอาจารย์อย่านับอาจารย์นับชุมชนเข้มแข็งไม่ดีกว่านับโครงการที่ทำเหรอ เขาเลิกนับแล้วจำนวนโครงการจำนวนความสำเร็จไปวัดยังไงความสำเร็จ อาจารย์ต้องนับนับจำนวนชุมชนที่เข้มเข้มแข็ง จำนวนเด็กที่ได้ประโยชน์ จำนวนอาจารย์ที่นำประโยชน์จากบริการวิชาการไปใช้เนี่ยนับตรงนี้ได้ไหม เค พี ไอ อย่าไปนับอะไรที่มันไม่สะท้อน แต่ เค พี ไอ ตัวนี้มันต้องอยู่ในแผนกลยุทธ์นะคะ ที่อาจารย์ไปนับ โอเคมันนึกภาพออกไหมฉะนั้นถ้าแผนกลยุทธ์อาจารย์ไม่โอเคตัวนี้อาจารย์จะตอบโจทย์ไม่ได้แล้วก็จะตกหลายข้อมาก ถามว่าห่วงอะไรก็ห่วงแผนกลยุทธ์อาจารย์แหละวันนี้ เพราะไม่ไม่รู้ป่านนี้เรียบร้อยแล้วหรือยังหรือร้อยเป็นเรียบก็ไม่รู้ เพราะรู้สึกที่นี่จะขยันเปลี่ยนพูดไม่มากไปดี ใช่ไหมเห็นผอกองแผนเปลี่ยนบ่อยมาก อะไรคะ